PNP Channel ภูมิใจเสนอ อาถรรพ์แก้บนเฮี้ยน ให้เสียงภาษาโดย พันธุกรรม
ชิด ป๋อง พิมพ์ และเชอรี่ ทั้งสี่คนเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง พิมพ์ได้ชวนเพื่อนๆ ไปที่ศาลเจ้าพ่อทะมึน ซึ่งเป็นศาลที่ตั้งอยู่ทางสามแพร่ง และก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์มาก
นี่พวกเธอ ฉันได้ยินมาว่า ศาลเจ้าพ่อทะมึนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะ เห็นคนไปขออะไรอ่ะ ก็มักจะสมหวังกันนะพวกเธอ
จริงเหรอพิมพ์ งั้นชิดว่าจะไปขอให้ได้เมียสักหน่อยแล้ว <laughs> ฮ่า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 
คิดได้แต่เรื่องเดียวนะชิด แล้วนายละป๋อง จะไปบนไปขออะไรด้วยไหม
ไปด้วยสิ ว่าจะไปขอให้ขายของดีสักหน่อยอ่ะ ช่วงเนี้ยชักจะหมุนเงินไม่ค่อยทันแล้ว
เชอรี่ เธอต้องไปเป็นเพื่อนฉันนะ ได้ แต่ฉันไม่บนไม่ขออะไรนะ เพราะฉันน่ะ ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ ว่าแต่เธอจะไปบนบานเรื่องอะไรเหรอพิมพ์ ว่าจะบนเรื่องงานน่ะ ขอให้ได้งานชิ้นนี้นะ ถ้าได้งานชิ้นนี้อ่ะ รายได้อ่ะ เข้าเยอะเลยแหละ
แล้วจะไปวันไหนเหรอทุกคน
ไปวันพรุ่งนี้กันเลยเพื่อนๆ
พอวันรุ่งขึ้น ทุกคนก็ออกเดินทาง และได้มาถึงที่ศาลเจ้าพ่อทะมึน บรีทำไมน่ากลัวจัง รู้งี้ไม่มาดีกว่า
แหม ทำเป็นหลอนไปได้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันก็บรรยากาศประมาณนี้แหละท่านชีต
เธอเป็นผู้ชายนะชิด อย่าออกอาการมากสิ ดูอย่างพิมพ์สิ ยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นเลย ที่ยืนนิ่ง ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะ ก็ขนลุกนิดๆเหมือนกันแหละเพื่อนๆ
เอ๊ะ นั่น ใครยืนอยู่หน้าศาลเหรอพิมพ์
น่าจะเป็นคนดูแลศาลนั่นแหละ
ลองเข้าไปถามกันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่ศาลเจ้าพ่อทะมึนไหมคะ
ใช่แล้ว พวกเธอจะพากันมาทำอะไรเหรอ
ว่าจะพากันมาบนบานเรื่องต่างๆนี่แหละค่ะ เห็นมีคนล่ำลือมาว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ขออะไรอ่ะก็ได้สมปรารถนา
ในการบนบานศาลกล่าว ถ้าบนก็คือบน ถ้าขอ ก็คือขอ
ยังไงเหรอคะ
ถ้าได้บนบานศาลกล่าวอะไรแล้ว ถ้าได้ตามที่ขอ ให้กลับมาแก้บนตามที่ตนได้บนบานไว้ แต่ถ้าขอ ก็คือขอ ถ้าได้ตามที่ขอ ก็ไม่ต้องกลับมาแก้บน จะได้ตามที่ขอหรือไม่ ก็สุดแต่ท่านเจ้าพ่อทะมึนจะเมตตา หลังจากนั้นทั้งสามคน คิด พิมพ์ ป๋อง ก็จุดธูปบนบานขอในสิ่งที่ตนเองต้องการ
เชอรี่ เธอไม่ขออะไรบ้างเหรอ ไม่หรอก พวกเธอขอกันไปเถอะ
อุตส่าห์มาทั้งทีอ่ะ ไม่ลองขอหน่อยเหรอเชอรี่
ขอเหมือนฉันก็ได้ ขอให้ถูกรางวัลงวดนี้ไง ฮ่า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 
งั้นก็ได้ เอาธูปมา ขอให้หนูได้ถูกรางวัลใหญ่ในงวดนี้ด้วยเถินถ้าถูกหนูจะมาแก้บนด้วยหัวหมู 99 หัวเจ้าค่ะ บนแล้วดูสิจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
หลังจากบนบานเสร็จ ทุกคนก็พากันเดินทางกลับบ้าน
ขอให้สมหวังกันนะทุกๆคน แล้วค่อยเจอกันนะ
7 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก
นี่พวกเธอมีลูกค้าที่คุยงานไว้ติดต่อมาจ้างงานน่ะโคตรดีใจเลยโปรเจกต์ใหญ่ด้วยตามที่หวังด้วยแหละ
จริงเหรอพิมพ์ ของป๋องอ่ะ สินค้าก็ขายดีผิดปกตินะ ได้ยอดขายตามที่ตั้งเป้าไว้เลยแหละ
เหลือของเรากับเชอรี่นะสิ ต้องลุ้นวันนี้ เพราะเป็นวันที่หนึ่งอ่ะ ถ้าถูกมาเนี่ย เดี๋ยวพาไปเลี้ยงร้านอาหารที่อร่อยอร่อยเลย
รางวัลประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2540 เลขที่ออก 210 509 ฟังอีกครั้ง 210 509
เย่เย่เย่ฉันถูกรางวัลใกล้เคียง ทุกคนฉันถูกรางวัลใกล้เคียง ดีใจมากเลย
ตายแล้ว ฉัน ฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ๊ยจะเป็นลม อย่าเพิ่งเป็นลม อย่าลืมนะว่าพวกเธอไปบนบานที่ไหนเอาไว้น่ะ เดี๋ยวค่อยไปตอนไหนก็ได้หรอก แต่ตอนนี้น่ะพวกเราไปหาที่ฉลองกันก่อนเย่เย่เย่
แต่วันแล้ววันเล่าก็ไม่มีใครคิดที่จะไปแก้บนที่ศาลเจ้าพ่อทะมึนเลยจนได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น
ทุกคน ฉันฝันเห็นผู้ชายตัวสูงใหญ่ผิวดำ ในฝันน่ะ เหมือนมาพูดทวงอะไรบางอย่างนี่แหละจำไม่ค่อยได้ แต่ดูน่ากลัวมากเลยทุกคน
มันก็แค่ความฝันนะท่านชิด เพื่อนอย่าคิดมากเลย
แต่ฉันน่ะ นอนแล้วมองไปที่หน้าต่างจู่ๆก็เห็นผู้ชายตัวใหญ่สีดำยืนอยู่นอกหน้าต่าง ดวงตาสีแดงจ้องมองมาที่ฉัน ฉันตกใจมากทั้งๆที่หน้าต่างมันไม่มีระเบียงแล้วมายืนอยู่ได้อย่างไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลย ฉันว่าต้องกลับไปแก้บนที่ศาลเจ้าพ่อทะมึนนะทุกคน มันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ มันคงจะไม่เกี่ยวกับศาลเจ้าพ่ออะไรหรอกมั้ง
เพื่อความสบายใจ เราทุกคนต้องกลับไปนะ รวมทั้งเธอด้วยนะ เชอรี่
พวกเธอไปกันเถอะฉันไม่ไปหรอกฉันรวยแล้ว และก็รวยด้วยเพราะดวงของฉันเองนี่แหละไม่เกี่ยวอะไรกับศาลเจ้าพ่ออะไรนั่นหรอก งั้นก็แล้วแต่เธอเชอรี่พวกเรากลับไปกัน3 คนก็ได้
แล้วทั้งสามคน ชิด พิมพ์ป๋อง ก็กลับไปแก้บนที่ศาลเจ้าพ่อทะมึน เมื่อมาถึงศาลเจ้าพ่อทะมึน ทุกคนก็จัดของจุดธูปแก้บนตามที่ตัวเองได้เคยบนบานศาลกล่าวไว้ ทันใดนั้นเองชายที่ดูแลศาลก็ทักขึ้นมาว่า
แล้วผู้หญิงอีกคนล่ะ หายไปไหน
เพื่อนอีกคนติดธุระจะตามมาทีหลังนะเจ้าค่ะ
อย่าล้อเล่นกับศาลแห่งนี้นะ เพราะศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าขอก็คือขอ ถ้าได้ตามคำขอ ไม่ต้องกลับมาแก้บน ให้ทำบุญทำทานตามกำลังของตัวเอง แต่ถ้าบนก็ต้องกลับมาแก้บน ไม่อย่างนั้นจะต้องมีอันเป็นไปนะ ฝากไปบอกเพื่อนของเธอด้วย
ทุกคนได้ยินแล้วก็รีบกลับมาเพื่อจะรีบไปบอกกับเชอรี่ แต่ปรากฏว่าเชอรี่ได้เสียชีวิตก่อนแล้ว เนื่องจากตกดึกจู่ๆเชอรี่ก็อยากกินมะม่วงเปรี้ยว แต่ไม่มีไม้สอย เธอจึงปีนขึ้นไปเพื่อจะเก็บลูกมะม่วง แต่ทันใดนั้นเองด้วยความมืด เธอจึงหันไปมองเห็นเงาผู้ชายสีดำตัวสูงใหญ่ในตาสีแดงจ้า ด้วยความตกใจ เธอจึงพลัดตกจากต้นมะม่วงลงมาแล้วก็สิ้นใจในที่สุด
เชอรี่ เธอไม่น่าเลย โธ่เธอน่าจะเชื่อพวกเรา
ใช่แล้วถ้าเธอเชื่อแล้วก็กลับไปพร้อมพวกเรา ก็คงจะไม่ต้องเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้โธ่ไม่น่าเลย